สวัสดีครับ Fox Drive Special ครับ คลิปนี้นะครับพามาเดินบูธ MG ประเทศไทยครับ ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ เปิดตัวแล้วนะครับกับ MG iM5 แต่เรียกว่าเอามาให้ดูกันก่อนนะฮะยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการครับ เรามาดูกันเลยว่าตัวรถเนี่ยคันจริงเนี่ยสวยขนาดไหน เริ่มต้นจากนะครับดีไซน์ที่เรียกได้ว่านะครับดูลงตัวมากๆ เพราะว่าแบนกว้าง และเป็นทรงนะครับสปอร์ตซีดานที่หลายคนหลงไหลนั่นเอง ไฟหน้าครับเป็นทรงแบบนี้นะครับเป็น L shape หล่อมากแล้วก็ช่องดักอากาศด้านหน้านะฮะเรียกว่าดูกว้างขึ้นกว่าเดิม ไล่ต่อมาครับฝากระโปรงลาดเทนะครับล้อแม็กครับโอ้โหอันนี้สวยมากๆเลย ลายเป็นแบบ wide spoke นะครับที่สวยงามมาก แน่นอนครับเทคโนโลยีของ iM5 ผมคาดเดาได้เลยว่าเป็นแบตแบตแปดร้อยโวลต์อยู่แล้วฮะซึ่งแชร์แพลตฟอร์มเดียวกับตัว iM6 นั่นเองนะฮะของดีแน่นอนครับนี่ครับช่วงล่างถุงลมที่ Bilstein ทำให้เบรกที่ Continental ทำให้ ส่วนยางครั้งนี้นะครับไม่ใช่เป็น Pirelli ซะแล้วนะครับเป็น Michelin นะครับแต่ก็ยาง high-end อยู่แล้วครับไล่ต่อมานะครับดูดีไซน์นะครับก็โค้งมนแบนกว้างนะฮะประตูเป็นแบบตัว Pop Up Door เหมือนกันไล่ต่อมาอีกครับด้านท้ายเนี่ยดูมีความเซ็กซี่มากๆเลยอยากให้กล้องมาดูพื้นที่อาจจะคับแคบนิดหน่อยนะฮะสังเกตดูฮะบั้นท้ายนี่แอนมากเลยสวยมากๆ dynamic มากๆนะฮะกับไฟท้ายนะครับที่เป็น light bar ที่บอกได้เลยว่าผมว่าดูสวยและลงตัวยิ่งกว่าตัว iM6 อีกฮะส่วนด้านขุมพลังนะครับคาดเดากันได้อยู่แล้วถึงแม้นะครับยังไม่ได้ข้อมูลเปิดตัวนะฮะแน่นอนเขาต้องใช้สถาปัตยกรรมแบบแปดร้อยโวลต์เหมือน iM6 นะฮะแล้วก็ขุมพลังเนี่ยน่าจะมีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวขับหลังมอเตอร์คู่ขับสี่อยู่แล้วและพร้อมกับเลี้ยวล้อหลังต้องมาแน่นอนถูกไหมฮะเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับสวยงามขนาดไหนไล่ไปเลยมาดูภายในนะครับจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับขอเข้าไปนั่งเลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าคุ้นเคยเบาะอะไรเอ่ยโปโปโซฟาไงครับเหมือนเดิมหนาแน่นหนานุ่มน่านั่งนะฮะคอนโซลนะครับเรียกว่าคุ้นเคยเหมือนกับ iM6 นะครับกับจอนะครับที่เรียกว่า wide screen เลยแล้วก็จอนะครับจอ control เนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะมี wireless charger ที่วางแขนทุกอย่างเหมือนเดิมพวงมาลัยยังคุ้นเคยเลยนะฮะแล้วก็หลังคาครับ panoramic glass roof ที่เรียกได้ว่าเคลือบสารกันความร้อนด้วยครับมาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับวืบเข้ามาก้มหัวมากกว่าเคยเล็กน้อยฮะปิดประตูนิดนึงโอ้โหเรียกว่ากว้างขวางสมกับเป็นนะครับตระกูล iM5 ขึ้นไปเลยนะฮะ legroom เหลือนะครับ headroom สบายๆนะฮะแน่นอนครับเรายังมีเจ้า iM Max นะฮะที่จะคอยให้ติดนะครับตัว magnet ที่เราสามารถที่จะไปใส่ accessory อะไรของเราก็ได้นะฮะเรียกว่าว้าวมากๆเลยมาดูฝาท้ายเหมือนเช่นเคยครับยังจำกันได้หรือเปล่าว่าเปิดปุ่มไหนหน้าตาแบบนี้กับโลโก้แบบนี้นะฮะนี่ไง เป็น power tailgate อยู่แล้ว และเป็นลักษณะทรงแบบนี้คือเป็นทรงเหมือน fastback นะครับ ก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของ space ตรงในส่วนบนด้วย เฮ้ย น่าซื้อมาก ๆ เลย space ดี แล้วก็มี ไอ เอ็ม Max นะครับ ตัวให้เราได้ต่อนะครับ เอาไว้เป็นแบบออกแคมปิ้งไง ขับรถเก๋งไปออกแคมปิ้งแล้วก็ต่อไฟไว้ดูตอนกลางคืนได้ด้วยครับ
และนี่คืออีกคันนะครับที่เอามาโชว์ก่อนนะครับ คือ MG e-tron ไนน์ นะครับ เรียกว่าเป็นกระบะไฟฟ้านะครับ คันแรกของค่าย MG เลยนะฮะที่นะครับเอามาเพื่อที่จะมานะครับดูกระแสจากคนไทยก่อนนะครับว่าคนไทยให้การตอบรับดีแค่ไหนนะครับ มีสิทธิ์นะครับที่อาจจะเอามาทำตลาด ตัวรถนี่เรียกได้ว่าบึกบึนนะครับ ยิ่งใหญ่มากครับ แล้วก็หรูหราล้ำอนาคตมากๆเลย ภายในไม่ธรรมดานะครับ เรียกว่าหรูหราจัดเต็มครับ ทั้งจอนะครับ ขนาดกว้างนะครับ wide screen นะครับพวงมาลัยนะครับทรงล้ำแล้วก็หัวเกียร์นะครับ ที่เรียกได้ว่านะครับดีไซน์มาจากนะครับโอ้โหเรียกว่าขึ้นบินเลยนะฮะเท่สุดๆเนี่ยนะครับคันเกียร์นะครับ ดีไซน์เป็นก้านคันโยกแบบนะครับอากาศยานเลย
ปีนี้นะครับนอกเหนือจากนะครับ MG นะครับนำรถยนต์เรียกว่าขวัญใจชาวไทยนะครับคือ MG iM5 นะครับมาโชว์แล้วเนี่ยยังจัดแคมเปญที่เรียกได้ว่านะครับให้คุณเป็นเจ้าของรถยนต์ MG นะครับได้ง่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะครับขุมพลังทางเลือกนะครับแล้วรวมไปถึงขุมพลังเครื่องยนต์สันดาปครับก็ใครก็ตามนะครับที่ตัดสินใจนะครับออกรถยนต์ MG นะครับตั้งแต่วันนี้เลยครับวันแรกของงานครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะฮะก็จะรับนะครับสิทธิพิเศษนะครับแล้วก็ดีลที่ดีแล้วก็ราคาดีๆเนี่ยตามนี้เลยครับผมขอเริ่มจากคันนี้เลยนะครับเป็นกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าครับกับ New MG iM6 ครับรถ e-Intelligent เอส ยู วี ที่บอกได้เลยว่าขับดีมากๆนะฮะราคาเริ่มต้นพิเศษเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับรับไปเลยครับ MG Shield ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนาน สาม ปี หรือนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน รับ MG Shield เหมือนกันครับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับพร้อมพรบนาน หนึ่ง ปี ฟรี MG Home Charger พร้อมติดตั้งครับนอกจากนี้นะครับยังฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินท้องถนนนะครับระดับพรีเมียมเลยนะครับนาน ห้า ปี ฟรีค่าบริการระบบปฏิบัติการ iSmart นาน ห้า ปี ฟรีบริการค่าจดทะเบียนกรอบป้ายทะเบียนและชุดปุ่มปูพื้น สิทธิพิเศษการบริการ MG Premium Fast Lane สิทธิพิเศษการบริการ MG Premium Call Center และประกันแบตเตอรี่แรงดันสูงชุดขับเคลื่อนแบตเตอรี่และชุดควบคุมมอเตอร์ตลอดอายุการใช้งานและประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรต่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับต่อกันด้วยคันนี้เลยนะครับกับ New MG Maxus ไนน์ ครับราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นย่อย V และ Plus ดอกเบี้ยพิเศษครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนาน สอง ปีในรุ่น V และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนาน หนึ่ง ปีในรุ่น Plus รับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน รับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อน ตลอดอายุการใช้งานฟรี MG Home Charger จำนวน หนึ่ง ชุดพร้อมค่าติดตั้ง ฟรีชุดพรมปูพื้นครับ ต่อด้วยน้องเล็กนะครับรถตู้ New MG Maxus เจ็ด นะครับ ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนาน สาม ปี หรือดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบคุ้มครอง หนึ่ง ปี รับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ แน่นอนครับ รับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานครับ และฟรีครับ MG Home Charger จำนวน หนึ่ง ชุดครับ พร้อมค่าติดตั้งฟรีอุปกรณ์จ่ายไฟครับ วี ทู แอล จำนวน หนึ่ง ชุดครับ และฟรีชุดพรมปูพื้น ต่อด้วยคันนี้เลยนะครับฮีโร่ของเราครับ New เอ็ม จี โฟร์ Electric รุ่น X-Power ครับ กับข้อเสนอแรงที่สุดแห่งปีครับจำนวนจำกัดเพียง เก้าสิบ คันเท่านั้น ราคาพิเศษเพียงครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวดครับ ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบคุ้มครอง สอง ปี ฟรี MG Home Charger จำนวน หนึ่ง ชุด พร้อมค่าติดตั้งครับ รับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูงชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีชุดพรมปูพื้น ข้อเสนอพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ มาดูกลุ่มนี้กันบ้างครับ กับกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากับข้อเสนอพิเศษสุดๆในงานนะครับ New เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับ Global Model รุ่นยอดนิยมกับข้อเสนอพิเศษก่อนสิ้นสุดมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทในรุ่น D และราคาพิเศษ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทในรุ่น D Long Range นะครับ รับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบคุ้มครอง หนึ่ง ปี ฟรี MG Home Charger จำนวน หนึ่ง ชุดพร้อมค่าติดตั้ง ฟรีชุดพรมปูพื้นด้วยครับ มาดูคันนี้ต่อเลยนะครับ เรียกว่านะครับเป็นรถนะครับที่ยอดเยี่ยมของ MG และเป็นความภูมิใจมากเลยครับ New MG เอส ไฟว์ อี วี Plus นะครับที่เพิ่งได้รางวัลนะครับรถยนต์ไฟฟ้ายอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ Thailand อี วี of the Year สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งได้เป็นปีที่ สาม ติดต่อกันเลยนะฮะคันแรกนะครับที่ MG เคยได้คือ เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับต่อมาคือ เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus และมาเจ้าคันนี้นะครับ สาม ปีต่อเนื่องกันเลยนะครับกับ MG เอส ไฟว์ อี วี Plus ครับขวัญใจมหาชนกับ End of Year Deal ฮะก่อนสิ้นสุดมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนาน หนึ่ง ปี ฟรี Home Charger นะครับจำนวน หนึ่ง ชุดพร้อมค่าติดตั้ง ฟรีชุดพรมปูพื้น ฟรีบริการค่าช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด ห้า ปี รับประกันคุณภาพตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และแน่นอนครับ MG ต้องมีทุกรุ่นครับรถไฟฟ้า รับประกันครับแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูงนะครับ ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานครับ และนี่เลยครับหนึ่งเดียวของค่ายนะครับกับ New MG Cyberster นะฮะรถ Sport Roadster ของค่ายรถไฟฟ้านะครับราคาพิเศษ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน รับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พรบนาน หนึ่ง ปี ฟรี MG Home Charger นะครับจำนวน หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วก็ฟรีอุปกรณ์จ่ายไฟ วี ทู แอล จำนวน หนึ่ง ชุด ฟรีชุดพรมปูพื้น และตบท้ายด้วยฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ห้า ปีเต็มครับ มาถึงกลุ่มรถยนต์พลังงานทางเลือกและรถยนต์สันดาปนะครับ ข้อเสนอพิเศษสุดแห่งปีครับ คันนี้เลยนะครับ All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ครับ รถยนต์ไฮบริดตัวจี๊ดแรงและประหยัด ดาวน์เริ่มต้นเพียง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท หรือผ่อนเริ่มต้น สองพันห้าร้อยสิบหก บาท ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนาน หนึ่ง ปี รับประกันคุณภาพตัวรถนานและระบบไฮบริดถึง หก ปีครับ หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทาง ฟรีชุดพรมปูพื้นด้วยครับ ต่อกันด้วย New เอ็ม จี ไฟว์ Pro นะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อยสิบหก บาท ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนาน หนึ่ง ปี ฟรีชุดพรมปูพื้นครับ แล้วก็ต่อกันด้วยนะครับ New เอ็ม จี ไฟว์ ด้วยครับ ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เฉพาะรุ่น Model Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบนาน หนึ่ง ปี และฟรีชุดพรมปูพื้นครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พาทัวร์นะครับบูธ MG เรียกว่าอิ่มโหสุดยอดเลยและหลายคนที่อยากมาดูนะครับ ไอ เอ็ม ไฟว์ รีบมาดูคันจริง ๆ เลยนะฮะก่อนที่คุณจะตัดสินใจไปจองปีหน้าก็ได้นะครับ และที่สำคัญแคมเปญที่วันนี้บอกไปนะครับ โอ้โห ต้องรีบแล้วนะครับ กับมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ที่กำลังจะหมดไปนะครับ กับราคาดีแบบนี้แคมเปญดีแบบนี้ต้องมาออกรถที่งาน Motor Expo ครับสำหรับแฟนๆ MG วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ